ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นี้นะคะ เขาบอกว่ารู้ไหมทำไมมันฟู เขาใส่ผงฟูจ้า ขนมสาลี่ทำไมมันฟู เขาใส่ผงฟูจ้า ขนมปังก็ใส่ผงฟูจ้า ใส่มากฟูมาก ใส่น้อยฟูน้อยจ้า ถ้าไม่ใส่ผงฟู 3 ปีก็ไม่มีทางฟูหรอกครับ ผมทำอาหารมาก่อน ทำอาหารโรงแรมจ้า อ๋อ ลืมบอกเวลาตีไข่อย่าลืมใส่แป้งสาลี 1 ช้อนชานะครับ ผสมผงฟูแล้วคุณลองทอดดูระวังไข่จะฟูออกมาล้นกระทะนะครับ อ่านผิดไปหลายคำเลยค่ะ แต่ก็ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าไข่เจียวของภูต้นน้ำเนี่ยใส่ผงฟูแน่นอน ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ผงฟู 3 ปีก็จะไม่ฟูนะคะ ถ้า 3 ปีไม่ฟูลูกค้าภูต้นน้ำคงรอไม่ไหวค่ะ ทอดไข่เจียวละ 3 ปีเนี่ยไม่ไหวจริงๆ ขออนุญาตแก้ต่างคอมเมนต์นี้นะคะ ครัวภูต้นน้ำไม่ใช้ผงฟูนะคะ ไม่ใช้มะนาว และก็ไม่ใช้แป้งสาลีด้วยค่ะ ในส่วนผสมของไข่เจียวของเราก็มีแค่ 3 อย่างนะคะ ก็คือมีผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ